ดูข้างหลังนะคะ ไม่รู้กักตัวถึงกี่วันวันไหนอะ
20 20
ถึงวันที่20
ถึงวันที่ 22
เพราะว่ามีหมอเป็นคนบอกว่าให้ถึงวันที่20
อ๋อ
มอบ กาแฟบุญนะก็เป็นหนึ่งในโครงการในส่วนของสายบุญSURINTVนะครับ นอกจากวันนี้เราถวายน้ำปานะทั้งที่จังหวัดสุรินทร์และที่โคราชแล้ววันนี้เราเอากาแฟบุญหลากหลายเมนูมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับ ผู้นำหมู่บ้านนะ
อยู่นี่
YouTube ช่องSURINTVนะฮะรวมไปถึง FC สายบุญSURINTVนะฮะจากทั่วประเทศจากทั่วโลกนะฮะวันนี้เราได้ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยสิ่งที่คุณได้เห็นในวันนี้คือถุงปันสุขนะครับเราเตรียมมาทั้งหมด31ถุงมูลค่าถุงละประมาณ500บาทรวมไปถึงน้ำดื่มและข้าวกล่องนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและก็อนุโมทนาสาธุให้กับ FC ให้กับแฟนคลับนะไม่ว่าจะเป็นคุณดาจากประเทศญี่ปุ่นแม่ดาจากกรุงเทพและหลายคนหลายท่านได้เอามาช่วยมาเกื้อกูลมาแบ่งปันมามอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มผ่านนี่ฮะ ถุงปันสุข ปันน้ำใจครับ ลาดยางเนาะ
ใช่น่าจะ สมัยก่อนมันเป็นหินคลุกใช่ไหมแม่
ครับสมัยแต่ก่อนเป็นหินคลุก
ตอนนี้
ค่อนข้างลำบากอยู่นะแต่ว่าก็ กำลังจะพัฒนา กำลังก่อสร้างถนน เส้นใหม่ ต้นน้อยนาครับโอ้โหยาวนะฮะ
กำลังออกยอดเลย
กำลังออกยอดเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วนะฮะน้อยนา น่าจะเป็นพันธุ์น้อยนาหนังนะแบบนี้ อยากให้ดูบรรยากาศ
ฝนเพิ่งตกมาชาวไร่มันก็
อันนี้ดุ้นมันใช่ไหมตุ๊กกี้เขาเรียกว่าดุ้นมันต้นมัน
ดูภาษาโคราชเขาเอิ้นว่าดุนมัน
ดุ้นมันเขาก็เตรียมที่จะ
ปลูกมัน
ปลูกมันฤดูการผลิตใหม่
อ่าฮะ
อ๋อตอนนี้ที่นี่รับซื้อเท่าไหร่ 2.9 แต่เอี่ยมเฮงรับซื้อ3 บาทกว่า มันก็เป็นตามกลไกตลาดเนาะ เวิ้งนะ เวิ้ง
ไร่มัน
ไร่มันสำปะหลัง ที่นี่ก็ปลูกข้าวไม่ค่อยได้ก็เลยปลูกขาวครับ ผ่านหลายหมู่บ้านนะกว่าจะถึงบ้านหนองขามน้อยเนี่ย
หนองบัวขาว อืม เนี่ยเรามาถวายน้ำปานะในทุกซอกทุกมุมเลยนะคะเนี่ยถวายกาแฟ
ครับ
มีกาแฟบุญด้วย
วันนี้มาถวายปานะที่วัดหนองบัวขาว
อ่า
นะแล้วก็ตะเวน
วัดทรัพย์เจริญ
หลายๆวัดเนี่ยครับ ก็ถวายน้ำปานะที่ทรัพย์เจริญที่บ้านชาติที่บ้านสันติสุขนะ ไป ปูพรมนะกระจายความสุขครับถวายน้ำปานะวันนี้
โอ้โหดูข้าง
ที่สุรินทร์ก็ เกือบจะ200แก้วใช่ไหมทุกกี้
ใช่
ที่โคราชก็70แก้วนะวันนี้มีเจ้าภาพนะเป็น
วันคล้ายวันเกิด
วันคล้ายวันเกิดของคุณอะไรฮะตุกี้วันละไม้คล้ายวันเกิดของคุณกิตติทัศน์ พวงเอี่ยม ลูกชายของคุณพิดา ที่ อยู่ทางประเทศญี่ปุ่นนะนางฟ้าใจดีวันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวนเท่าไหร่นะทุกกี้
112 แก้ว
112 แก้วอนุโมทนาสาธุบุญนี้ด้วยครับ
สาธุครับพี่ดา แล้วพี่ดาก็ยังทำถุงปันสุกมาอีกนะ
ถุงปันสุขมาอีก 2,000 บาทนะวันนี้เราก็ได้ถุงปันสุขทั้งหมด31
ใช่
ถุง มูลค่าถุงละ 500 บาทแล้วก็ทำข้าวกล่องอีกนะแล้วก็เอาน้ำดื่มมาอีกนะวันนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับมาเติมเต็มพลังมาปันสุข
กระจาย ข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์
ข้าว
เลี้ยวขวาค่ะ ไม่รู้จะมี FC คุณผู้ชมSURINTVอยู่แถวนี้บ้างไหม
ใครอยู่แถวนี้บ้างขอเสียงหน่อยเลย
ยิว
โอ้มีตู้เนี่ย เราก็มาถวายน้ำปานะเหมือนกันนะ
ใช่
ใกล้ๆอันนี้เขากำลังทำอะไรคุณตุ๊กกี้
กำลังขุดมันเหรอ
อ๋อกำลังขุดมัน
โอ้นี่เห็นหัวมันไหมคะเนี่ย
โอ้ยหัวมันใหญ่มากเลย
อ๋อ
ดูใกล้ๆโอ้หัวมันใหญ่เนาะ
หัวมัน
สงสัยจะได้หลายบาท
อ๋อ ดูนะคะ
กิโลละ2 บาทนะโอ้3 บาทนะ
แบบนี้ ฝนกำลังตกตั้งเขามาเลย
ครับ เขาขุดเสร็จเขาได้ปลูกต่อเลยนะ
ใช่
คุณตุ๊กกี้ซูมไปดูใกล้ๆสิ ดูหัวมันโอ้หัวมันใหญ่ดิ ใหญ่หลายหลาย
ดูนะคะตอนนี้เขาวิธีการขุดเขา
ครับ
ทำยังไงแตกต่างจากเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนดิฉันก็เคยไปขุดมันนะคะ
ครับ
ตัดใส่เข่งใส่เข่งแบกขึ้นรถเนี้ย
แต่ว่าตอนนี้ใช้รถไถไถลูกมันเอา เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรพี่น้องชาวไร่มันทุกท่านทุกคนนะขอให้ได้มันราคาดีแบบนี้ทุกๆปีครับ เพราะว่าผมก็ปลูกมันเหมือนกันครับ ไร่อ้อย
ไร่อ้อยค่ะ
ไร่อ้อยโอ้โหสวยมากเลยนะทุกกี้นะ
นี่นะคะบรรยากาศ
บรรยากาศ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรฮะ
เขายังปลูกอ้อยกันอยู่
มูลขี้ไก่นะ
อ๋อมาวางไว้แบบนี้เลย
มาวางไว้อย่างนี้แหละเข้าไปใส่ตามไร่เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะบ้าน
หนองขามน้อย
หนองขามน้อยชื่อจริงๆคือบ้านหนองขามน้อย ตำบลคลองเมืองอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา นะ หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับผลกระทบครับ31 ครัวเรือนนะกับวิกฤตการณ์โควิดพื้นที่เสี่ยงบ้านหนองขามน้อยหมู่บ้านนี้เราเคยมาทอดผ้าป่าแล้วนะฮะ1 ครั้ง
ทอดกฐินจ้ะ
มาทอดกฐินนะทอดกฐิน
จ้ะ แม่ไป
พื้นที่เสี่ยงห้ามเข้าออก โอ้ก็
นี่อีกคุ้มหนึ่งโอ้โหเขามีโต๊ะตั้งเลยนะคะ
ล็อกดาวน์หลายบ้านนะ ครับน้ำ
อ้าวส่งน้ำมันค่ะ
เอาจอด เอามาวางก่อน
อ้าวช่วยกันขนน้ำด้วยนะคะ น้ำหมดนี่แหละ
กระติกนี้
มีข้าวด้วยนะคะ
เนี่ยฮะ ถุงปันสุขครับ วันนี้เราเตรียมถุงปันสุข มามอบให้กับชาวบ้านที่นี่นะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวนทั้งหมด
31 ชุด
30 เท่าไหร่นะ
31 ชุด
อ๋อ31 ชุดให้กับ31 ครอบครัวที่กำลัง
เดือดร้อน
เดือดร้อนลำบากกันแบบนี้ที่กักบริเวณกันแบบนี้วันนี้มา
กักบริเวณเห็นไหมคะเชือกแดงอยู่ข้างหลัง
อ๋อนั่นแหละ ครับผม
ครับ
ไม่เปียกเราก็ห่อมาอย่างดี
บรรยากาศ
ก็แจกตาม
ไม่ใช่สอสอนะคะวันนี้มา
ครับผมปันสุขปันน้ำใจครับ ให้เจ้าภาพจงเจริญนะ โอเคครับ
อันนี้ผลขึ้นถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ครับ
โอ้
วันนี้มาเป็นกำลังใจครับครับผม
สายบุญนั่นSURINTVนะครับที่ มา มอบถุงยังชีพให้หมู่บ้านหมู่ซีนะครับ ครับ ขอขอบคุณครับ
อ๋อโดนแจกเลยนะคะเนี่ย
เอามาให้ตั้งหลายลัง
เอาถุงปันแจกเอาถุงปันสุกมาแจกค่ะป้า จ้า
ของไม่รอด
ขณะที่เราเดินทางฝนก็ตกด้วยนะคะ
เรามอบถุงปันสุขเสร็จเรามอบน้ำดื่มเสร็จกาแฟบุญเสร็จ
โอ้ยชุ่มชื่น
เทวดานางฟ้าพรมน้ำมนต์ให้ทันทีฮะสาธุบุญนี้ครับ
คุณกิตติทัศน์พวงเอี่ยมนะครับผม เนื่องในวันเกิดนะครับ วันนี้ก็อยากทำบุญนะครับ มอบน้ำกาแฟนะครับ ผมและน้ำหวานให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ร่วมกับสายบุญSURINTVนะครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วก็ขอให้ กิจการเจริญรุ่งเรืองขอบคุณค่ะ
น้ำ กาแฟสดนะครับผมและน้ำหวานนะครับ มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ผมโดยเจ้า
ขออนุญาตขอบคุณคณะสายบุญSURINTVนะครับ ที่มาบริจาคน้ำให้กับบุคลากรโรงพยาบาลค่ายครับ ขอบคุณมากครับ
สาธุเจริญพรอวยพรวันเกิดให้โยม กิตติทัศน์ พวงเอี่ยม ขอวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดก็ขอให้คุณโยม เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละขอให้ท่านจงมีกำลังกายกำลังใจเป็นคนที่มีทรัพย์มาก ขอให้มีอายุยืนสาธุ